ป้องณวัฒน์และความรักค่ะ หนุ่มป้องเองเป็นนักแสดงที่โลดแล่นอยู่ในวงการมานานแล้วนะคะ และเธอคนนี้เป็นพระเอกหนุ่มเนื้อหอมที่แฟนคลับต้องตาต้องใจทั้งไทยและจีนกันเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มป้องโลดแล่นในวงการมานาน ประกบคู่นางเอกก็มากหน้าหลายตาค่ะ แต่คนเดียวที่เธอรู้สึกปลื้มนั่นก็คือสาวสวยที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลย เธอบอกว่าปลื้มเลยนะคะ ทางด้านของหนุ่มป้องบอกว่าปลื้มมาก เคยเล่นละครด้วยกันหนึ่งเรื่องก็คือนางเอกพอลล่าเทเลอร์นั่นเองค่ะ เพราะตอนที่เขาขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยคือมีแต่คนชอบเขานะ เธอเป็นคนที่สวยน่ารักมาก แต่ไม่เคยจีบเลย ส่วนตัวมองว่าผู้หญิงจะมีความสวยเฉพาะตัวของแต่ละคนอยู่แล้ว เรียกได้ว่าคำตอบเนี่ยช่างแพรวพราวจริงๆเลยค่ะพ่อหนุ่ม ซึ่งในปีนี้เองนะคะสาวพอลล่าก็กำลังจะคลอดทายาทคนแรกหลังจากที่แต่งงานกับแอดเวิร์ดบัตเทอรี่สามีชาวต่างชาติค่ะ ขณะนั้นเองหนุ่มป้องเล่าว่าคือต้องเข้าฉากแบบว่าคุกเข่าขอพอลล่าแต่งงานด้วย ป้องเองก็เผยว่าขณะที่แสดงบทดังกล่าวนั้น มีความเกรงใจเจ้าบ่าวไม่น้อยเลยนะ แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพทั้งสองก็ทำออกมาได้อย่าง perfect สุดๆ ทั้งนี้ทางด้านชีวิตรักเองเจ้าตัวก็เผยว่าไม่ได้มีใครเข้ามาจีบแล้วก็ไม่ได้จีบใคร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าหากเป็นแฟนกันแล้วตนเนี่ยไม่ใช่คนโรแมนติกนะแต่อายุวัยที่มากแล้วพอโตก็เริ่มนิ่งแล้ว อีกทั้งเมื่อถูกถามชีวิตเองคิดจะแต่งงานไหมก็บอกว่าก็อยากนะครับแต่รวมๆแล้วความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มป้องเปิดเผยค่ะ